สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักทุกท่านค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่สิบหกแล้วนะคะ ที่เราจะเรียนรู้ในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง และสัตย์ซื่อต่อพระเจ้าไปร่วมกัน การสรรเสริญพระเจ้านำมาซึ่งชัยชนะในชีวิต อย่าให้ชีวิตของเราจมปลักไปกับปัญหาต่างๆที่เข้ามา แต่ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับทุกสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงทำไว้แล้วในชีวิตของเรา และให้เชื่อมั่นได้เลยนะคะว่าพระองค์ยังทรงทำอยู่และยังทรงทำต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งนะคะ วันที่สิบหกถูกสร้างมาเพื่อปกครอง ในพระธรรมสดุดีบทที่แปดข้อที่หกได้กล่าวไว้ว่า พระองค์ทรงทำให้เขามีอำนาจเหนือการงานทั้งหลายแห่งพระหัตถกิจของพระองค์ พระองค์ทรงวางสิ่งทั้งปวงลงที่ใต้พระบาทของพระองค์ เมื่อดาวิดพิจารณาถึงสวรรค์ดวงจันทร์และดวงดาวต่างๆที่พระเจ้าได้ทรงวางไว้ในที่ของพวกมัน และพวกมันโออาตระการตาเพียงใด เขาได้กล่าวว่า มนุษย์นั้นเป็นผู้ใดเล่าที่พระองค์ทรงระลึกถึงพวกเขา และมนุษย์นั้นเป็นผู้ใดเล่าที่พระองค์ทรงดูแลพวกเขา ซึ่งจะอยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่แปดข้อที่สี่ ในความเป็นมนุษย์นั้น พวกเราได้ถูกทำให้ต่ำกว่าบรรดาทูตสวรรค์เพียงหน่อยเดียว และได้รับการสวมมงกุฎด้วยสง่าราศีและเกียรติ ซึ่งจะอยู่ในพระธรรมฮีบรูบทที่สองข้อที่เจ็ด พวกเรายังได้รับตำแหน่งที่มีสิทธิอำนาจเหนือสิ่งทรงสร้างอื่นๆทั้งหมดอีกด้วย และพระเจ้าทรงคาดหวังให้พวกเรานั้นมีความกล้าหาญและใช้สิทธิอำนาจของพวกเราที่จะต่อสู้กับซาตานและการงานของมันทั้งหมด ในพระธรรมยากอบบทที่สี่ข้อที่เจ็ดได้สอนพวกเราว่าจงยอมจำนนต่อพระเจ้าต่อสู้กับซาตานและมันจะหนีไปจากคุณ ในพระเยซูคริสต์คุณเป็นหัวไม่ได้เป็นหาง และเมื่อคุณทำตามคำสั่งของพระเจ้า คุณจะอยู่เหนือเสมอ ไม่เคยที่จะอยู่ล่าง ซึ่งจะอยู่ในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ยี่สิบแปดข้อที่สิบสาม คุณได้รับพระนามของพระเยซูคริสต์ซึ่งอยู่เหนือนามอื่นใด ซึ่งจะอยู่ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่สองข้อที่เก้าถึงข้อที่สิบเอ็ด ถ้าคุณรู้ว่าคุณเป็นใคร และมันมีความหมายอย่างไรในการเป็นลูกของพระเจ้า แล้วคุณจะยกศีรษะของคุณให้สูงขึ้นและมีความมั่นใจว่าคุณสามารถทำอะไรก็ตามที่คุณต้องการที่จะทำผ่านทางพระเยซูคริสต์ที่ทรงประทานกำลังให้กับคุณ ซึ่งจะอยู่ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่สี่ข้อที่สิบสาม พระเจ้าทรงกำลังเฝ้าดูคุณอยู่ และพระองค์ทรงเอาใจใส่คุณอย่างใกล้ชิด ดังนั้นคุณไม่จำเป็นต้องกลัวสิ่งใด คำอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดา ลูกขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงสร้างลูก และทรงยอมรับลูกในฐานะลูกของพระองค์ ขอบคุณที่ทรงประทานสิทธิอำนาจ ฤทธิเดช และพระนามของพระเยซูคริสต์ในชีวิตของลูก ลูกขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังร่วมกัน พระเจ้าทรงเป็นองค์พระผู้สร้าง และสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่สวยงาม และทรงเห็นว่าดี รวมถึงมนุษย์ที่พระองค์ทรงสร้างตามอย่างพระฉายของพระองค์ และทรงโปรดรับเราทั้งหลายให้เป็นลูกของพระองค์ รวมถึงประทานสิทธิอำนาจฤทธิเดชและพระนามของพระเยซูคริสต์ เพื่อทำให้เราทุกคนมีชีวิตแห่งชัยชนะในพระองค์ ดังนั้นอย่าให้เราหวั่นไหวหรือหวาดกลัว เพราะในพระเยซูคริสต์แล้ว เราทุกคนเป็นหัวไม่ใช่หาง อยู่บนไม่ได้อยู่ล่าง ให้เรามีกำลังกายกำลังใจในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องกับพระเจ้าในแต่ละวันนะคะ ชโลมค่ะ